มาแล้วครับผมนะพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยๆมาให้ชมอีกแล้วครับผมนะกับโปรสนสวยๆครับวันนี้จัดโปรส่งพุ่มครับนะโปรดีต้องที่นี่ครับนายหัวมหาชัยครับผมนะเลือกไม้เกรด เอ มาให้กันเลยครับต้นนี้ท่าช้างนะครับผมนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้ครับผมนะมาแล้วครับกับนายหัวมหาชัยคนเดิมนะฮะลูกหลานของท่านนี่แหละครับผมนะเอ้าต้นนี้ครับนะท่าช้างครับและโปรดีวันนี้ของเธอมีอะไรนายหัวโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับวันนี้นะไม้ทรงพุ่มครับไม้เกรด เอ ครับจากสองร้อยเก้าสิบบาทให้ไปสองร้อยสามสิบบาทครับบางต้นนี่สามสี่ร้อยโดพี่น้องแต่ว่าเราให้ไปในราคาเพียงสองร้อยสามสิบครับเหมือนต้นนี้ฮะจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับท่าช้างฮะนะฟอร์มนี่สองกอนะฮะสองต้นนะฮะนะในกระถางสิบเอ็ดนิ้วแบบนี้ครับ นะจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้ไปในราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดไปฮะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผมนะรวมส่งนะฮะต้นนี้นะนี่สวยๆแบบนี้ครับผมนะเอาไปได้เลยครับนะสำหรับท่าช้างต้นนี้ครับใครรับก็เอาไปเลยครับผมนะอ่ะต่อไปเรามาดูโปรดีๆครับในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทมีอะไรบ้างครับผมนะวันนี้มาดูกันครับ นี่สวยไหมฮะ นะฟอร์มพุ่มสวยงามแบบนี้ครับผมนะจัดให้แล้วครับจันทบูรณ์นะกำลังกัดสีได้สวยเลยทีเดียวครับนี่ไม้เด่นไม้ดีนะฮะประจำเดือนนี้นะส่งท้ายเดือนตุลาคมครับผมนะ
ไปตามหาอยู่นะ
นี่ครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยทีเดียวครับ นี่ฮะนะสองร้อยสามสิบบาทเอาไปเลยนะจันทบูรณ์นะฮะนะต้นนี้สวยๆแบบนี้ครับกัดสีแล้วด้วยนะครับผมนะไม้ฟอร์มพุ่มไม้ฟอร์มสวยครับ อ่ะต้นต่อมาครับผมนี่ฮะสวยไหมฮะชมพูพานทิพย์ครับดูสีของน้องนางสิครับ นี่ฮะต้นฟอร์มสูงเลยทีเดียวประมาณห้าสิบห้าเซนชมพูพานทิพย์ต้นนี้ครับนะเราคัดไม้เกรด เอ มาให้แล้วครับผมนะวันนี้ชมพูพานทิพย์ครับในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทฮะนะไม้สวยๆฮะอ่ะตามด้วยต้นนี้ฮะยอดขุนพลมาแล้วครับนะกัดสีแบบนี้และเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้พี่น้องเอ๋ยดูฮะถูกใจกันไหมครับนี่อ่ะเอาเบอร์โทรไปก่อนเลยทีเดียวครับนะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะครับผมนะท่านโทรมาได้ตลอดเลยทีเดียวครับเพื่อได้ไม้สวยๆแบบนี้ในราคาถูกๆจากนายหัวมหาชัยครับไม้แพงมาขายถูกครับแล้วสีนี่แจ่มมากครับผมแล้วของเรานะครับคัดไม้ที่เกรด เอ ฮะและใบฮะนะกัดสีแบบธรรมชาติครับนะและใบจะแข็งแรงแบบนี้ครับเอาไปได้เลยจากนายหัวมหาชัยนะครับผมอ่ะต้นต่อไปครับ อย่าดูกันเพลินนะจดชื่อไว้ด้วยนะครับผมนะต้องการต้นไหนแจ้งมาได้ครับผมต้นนี้ลูกกำแพงเพชรฮะลูกกำแพงเพชรแต่แหมทำกิ่งสาขาไว้ให้แล้วครับผมต้นนี้สามยอดเลยทีเดียวครับผมนะลูกกำแพงเพชรครับต้นนี้นะอ่ะสวยๆแบบนี้เอาไปครับผมนะแล้วต้นนี้ครับบุษรินครับผมนะโอ้โหใบแน่นๆกันเลยทีเดียวครับต้นนี้สีสวยเลยทีเดียวฮะบุษรินฮะราชินีแห่งโกศลครับผมนะผมตั้งให้เองนะฮะนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะมันสวยบาดใจจริงๆฮะสำหรับบุษรินนะครับผมนะนี่ครับใครๆก็ต้องมีหน้าบ้านแล้วครับบุษรินสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับใบใหญ่ๆเลยทีเดียวครับบุษรินครับแล้วนี่ฮะงามใดเล่าจะเท่างามเจริญฮะต้นนี้เนี่ยงามเจริญต้นนี้เราทำทรงพุ่มให้แล้วครับแล้วมันกำลังกัดสีครับผมนะดูสิครับแบบนี้ครับนะถึงได้บอกว่าไม้เกรดเอครับมันกำลังกัดสีอย่างนี้ครับผมนะแล้วมันจะแดงนะฮะความแดงนี่ของ งามเจริญนี่ไม่เป็นรองใครครับผมแล้วเราเนี่ยเอาคัดแต่ฟอร์มที่แบบแบบนี้มาให้นะครับเพราะว่ามันจะกัดสีได้สวยกันเลยทีเดียวครับผมดูฮะความสวยความงามของงามเจริญครับสองร้อยสามสิบบาทมาเอากันไปยาวๆเลยครับเหมือนต้นนี้ครับผมนะนางลาวทองฮะนี่ฮะใครชอบสีเหลืองห้อยเป็นระยะแบบนี้ครับผมนะนางลาวทองครับตัวนี้มีสองช่อด้วยกันนะนะสวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับนางลาวทองครับผมต้นต่อมาครับ เป็นไงฮะเทพารักษ์ครับต้นนี้นะมีจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อเทพารักษ์เนี่ยนะครับมีแค่สองกระถางใครได้ไปก็เอากันไปได้เลยฟอร์มเดียวกันหมดเลยฮะนะให้ดูกระถางที่สองด้วยครับผมนะ นี่ฮะ ฟอร์มเดียวแบบนี้เอาไปสองกระถางก็แล้วแต่นะฮะมีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยนะสำหรับเทพารักษ์ครับผมสวยงามกันแบบนี้ฟอร์มเดียวกันเห็นไหมฮะนะอ่ะใครอยากได้ต้นไหนก็ไปครับผม ส่วนต้นนี้ครับ ลำนาลายฮะลำนาลายครับสีเขียวเหลืองแบบนี้ทำทรงพุ่มไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับผมนะที่เหลือครับไปชมความงามต่อได้เลยแล้วน้องก็กัดสีครับลำนาลายเนี่ยเขากัดสีเต็มที่เขาจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้ฮะลำนาลายครับผมนะต้นต่อมาครับต้นนี้เป็นที่หมายปองของทุกคนเลยทีเดียวครับผมนะ นี่ฮะ ยูโรป้าครับยูโรป้าดูลำต้นของเราสิครับนะเราจัดมาให้ท่านแล้วครับต้นนี้ต้นแม่พันธุ์นะแล้วรับรองอยู่ทนอยู่ยาวครับ <laughs> เพราะนี่คือแม่พันธุ์นะนะเราตัดยอดตัดกิ่งไปหลายรอบแล้วครับแต่วันนี้อยากให้แม่พันธุ์บอกบางคนบอกว่าโอ้ยซื้อไม้บางที่นะมันไม่แข็งแรงนายหัวต้องของนายหัวสิครับนะเราคัดเกรดมาให้แบบนี้นะฮะนะเป็นแม่พันธุ์นะเอาแม่พันธุ์มาปล่อยให้กันเลยทีเดียวสวยๆกันเลยครับผมนะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะ มารากเต็มกระถางให้ดูรากก่อนก่อนที่จะเอ่ยชื่อนะนะนี่ฮะนะสวยๆแบบนี้ครับรากเต็มกระถางเลยหมายความว่ารากเดินดีฮะ สวยนะครับผมนะต้นนี้อุดมสุขครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆกันไปเลยทีเดียวครับกับอุดมสุขต้นนี้ครับผมนะสวยงามมากครับนะช่อใหญ่มากนะสองร้อยสามสิบบาทคิดดูว่าฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาเป็นปีแล้วนะฮะนะอ่ะต้นต่อมาครับผมไม้เก่าฮะไม้เก่าครับผมต้นนี้ฮะนะมณีเมขลาฮะ เป็นที่หมายปองของหลายคนแน่นอนครับมณีเมขลานี่ใครเร็วใครได้มีสามช่อด้วยนะฟอร์มสวยๆแบบนี้นะฮะเอาไปได้เลยครับในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทนี่แหละครับต้นนี้นะนางเอกของเรานะเนื่องจากต้นนี้สี่ร้อยกว่าบาทให้สองร้อยกว่าบาทเอาไปเราอยากให้ครับผม
สะโดแมงสอ
ต้นนี้ฮะสะโดแมงสอครับผมนะสวยเสียสดหยดย้อยขนาดนี้ครับผมนะอ่ะใครรับสะโดแมงสอครับต้นนี้สองช่อนะไม่มีจำนวนนะไม้เก่านะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมนี่สะโดแมงสอครับ
ตามอีกต้น
ตามด้วย
พญา
พญาผู้ชงฮะนะต้นนี้สูงประมาณห้าสิบเซนนะครับจากปากกระถางนะพญาผู้ชงนะต้นนี้นะสวยงามแบบนี้ครับผมมีใครรับก็เอากันไปได้เลยครับสำหรับพญาผู้ชงครับส่วนนี้ฮะนะ ท่าช้างครับเมื่อกี้ดูต้นแม่ไปแล้วครับมาดูต้นลูกกันต่อครับผมเราทำฟอร์มไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับผมที่เหลือท่านก็ไปเลี้ยงให้เขาโตเท่าของนายหัวแบบนี้ได้เลยครับผมนะอ่ะนี่ฮะนะนี่ต้นลูกแต่ฟอร์มโคตรใหญ่เลยฮะนะเอ้าดูกันต่อครับนะราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับตามด้วยต้นนี้ฮะ ท่าม่วงครับ ท่าม่วงครับนะแต่กิ่งสาขาเป็นทรงพุ่มนะฮะเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเขาขายประมาณห้าร้อยกว่าบาทเปลี่ยนกระถางปุ๊บได้ราคาปั๊บแต่นายหัวไม่ทำครับเนื่องจากว่าอยากให้ท่านนั้นได้ไม้สวยไม้งามในราคาถูกครับต้นนี้ท่าม่วงอ่ะเบอร์โทรอีกทีฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่นะฮะนะเอาไปได้เลยครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์มาได้เลยทีเดียวครับผมนะสวยๆงามๆแบบนี้ครับ อ่ะอย่าลืมแชร์และอย่าลืมติดตามนายหัวไว้ด้วยนะครับผมนะต้นนี้ฮะ นะอะไรนะแอดมิน
เปี่ยมสุขเปี่ยมสุข
เปี่ยมสุขนะเปี่ยมสุขนี่มีน้อยแล้วนะครับนะตอนนี้นี่อยู่ที่นายหัวเกือบหมดแล้วอะ <laughs> เอาต้นนี้ครับนะสีแดงแดงนะฮะนะกัดสีได้ยิ่งแดงครับผมนะใบเขาสีแดงดำและยอดเดินดีแบบนี้พี่น้องเอ๋ยไม่ต้องห่วงนะนะถ้าออกมาเขียวจัดนะพี่น้องค่อยๆออกแดดทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับแล้วเขาจะเป็นสีให้คุณนะแล้วจะสวยครับไม้ยอดที่ดีก็คือเขียวเหลืองครับผมนะแล้วแบบนี้ล่ะในหัวมันจะแดงให้เราไหมก็ต้องขยับออกไปอีกครับผมนะขยับออกเข้าไปเข้าไปเข้าไปแบบนี้ครับเพื่อให้สีนั้นได้ได้ขึ้นอีกนะครับผมนะออกหาแสงครับเพราะน้องหิวแสงครับผมนะแสงไม่พออ้าววันนี้พอสมควรครับผมนะที่จะท่านนั้นโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ นะครับผมนะอย่าลืมแชร์ให้นายหัวด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนของท่านนั้นจะได้เห็นไม้สวยไม้งามนะครับ แล้วก็ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันเท่ากับว่าท่านทำบุญแล้วครับ ส่วนหนึ่งวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ